โอเคครับก่อน ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ทีนี้จะเป็นคลิปสั้น ก็สไปเดอร์แมนผมนะครับพี่ต้นอยู่บนยอดแล้วนะครับ กำลังติดตั้งโอเปไลท์นะครับไฟส่องสว่างในยามค่ำคืนที่ปลายสองเสาอากาศ สถานีวิทยุนะครับ ขึ้นไปได้ยังไง <laughs> ต้อง อาศัยความกล้าส่วนบุคคลด้วยนะครับ ผมนี่น่าจะอยู่ที่เนี่ยนะข้อขาวๆข้างบนเนี่ย <laughs> แหงนมองนานๆ มองนานๆสวยต้องมองนานๆ แต่ว่า ปวดคอแล้วครับพักสายตาครับ ไปที่แสง
บ้านด้วย
โอเค โอเคครับย่อๆครับคลิปนี้ อยู่บนยอดแล้วครับก่อนที่แสงจะหมดครับคลิปสั้นๆครับโกเปียวครับ Thanks for watching.